สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel และอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับแหมไม่เจอกันนานเลยนะครับ โอ้โห พี่สมบอยนะครับ ช่วงนี้นะครับ งานหลักยุ่งมากเลยนะครับ ไม่มีเวลามาทำคลิปให้น้องๆดูเลยนะครับ แหมแต่ว่าตอนนี้นะครับ โอ้โห นะฮะ มีน้องๆหลายคนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกพี่สมบอยนะครับ บอกว่ามีตัวละครมาใหม่นะครับ โอ้โห พี่สมบอยก็ต้องรีบเข้าไปดูเลยนะครับ ว่าตัวละครอะไรมาใหม่ครับและแน่นอนนะครับ อย่างที่พี่สมบอยได้เคยบอกไว้นะครับ ว่าจะมีตัวละครยักษ์ใหญ่ที่จะเข้ามาเพิ่มอีกนะครับ โอ้และตอนนี้นะครับ โอ้โหนู่นครับสะบัดหางอยู่ด้านหลังกันแล้วครับ โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นตัวอะไร เอาแล้วครับโอ้ตัวขาวๆแบบนี้นะฮะมีขาสี่ขาแบบนี้นะครับ โอ้และสะบัดหางอย่างนี้นะครับ โอ้และแน่นอนครับ โอ้โหมาแล้วครับนี่ครับ ตัวที่หลายคนรอคอยนะครับ โอ้โหก็คือเจ้ายักษ์ behemoth นั่นเองนะครับ โอ้โหนี่ฮะมาแล้วฮะ โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย โอ้โหนี่ครับ โอ้โหเดี๋ยวลองเข้าไปสำรวจในปากหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้โหนี่ครับตามเข้ามาดูพร้อมๆกันเลยครับ เราจะลองเข้าไปดูนะครับ ชิ้นส่วนภายในนะครับของเจ้า behemoth กันนะครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โห texture สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยไหนฮะเข้าไปข้างในปากครับ โอ้นี่ครับทะลุเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับเจ้า behemoth เนี่ยนะครับ เวลาเราเสกมันมาเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ปังโอ้นี่ครับโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินครับ ทะลุขึ้นมาเลยครับอ้าวเอ้ยไปไหนแล้ว โอ้ behemoth จะกระโดดไปไหนครับ โอ้โหนี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยนะฮะก็ตามข้อมูลที่พี่สมบอยได้เคยบอกไปเลยนะครับ ว่าตัวมันใหญ่มากนะครับ เจ้า behemoth เนี่ยนะครับ ตามข้อมูลที่แจ้งว่า 800 กิโลเมตรนะครับ โอ้โห แต่อันนี้ดูน่าจะไม่ถึงครับ อาจจะเป็นตัวลูกของมันก็ได้นะครับ หรือว่าจริงๆนะครับเขาอาจจะอยากทำให้ใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันทำได้เท่านี้นะครับ โอ้โห เพราะถ้าใหญ่กว่านี้นะครับ น่าจะไม่มีที่ยืนให้สำหรับเจ้าตัวนี้กันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวนะครับตัวละคร behemoth ในเกม Garry's Mod กันดูดีกว่านะครับ ว่ามีคุณลักษณะยังไงกันบ้างนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลย เอาละครับนี่ครับโอ้โหเจ้า behemoth เนี่ยนะครับนี่ครับพี่สบอยขอย่อขนาดมันลงมานิดนึงก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะดูมันลำบากนะฮะอ้าวนะครับเรามาดูท่าการเคลื่อนไหวท่าแรกของมันกันดีกว่านะครับท่าการโจมตีท่าที่หนึ่งครับโอ้โหนี่ครับใช้หางสะบัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ โอ้นี่ครับเรามีการอ้าปากยกเท้ายกขาด้วยนะฮะโอ้แบบนี้เลยนะครับ ไปดูท่าที่2กันต่อเลยดีกว่าครับท่าที่2เป็นไงครับนี่ครับโอ้โหใช้หัวนะครับขวิดศัตรูขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่ะต่อไปครับท่าที่3ครับท่าที่3การโจมตีครับเป็นไงครับยังไงครับนี่กัดแล้วครับ โอ้โหนี่ครับกัดเข้าไปนี่ลำตัวของศัตรูนะครับ โอ้โหนะฮะอาจจะเป็นท่ากินภูเขาของเขาก็ได้นะครับท่าแบบนี้นะฮะอ่ะต่อไปนะครับเป็นท่าสังหารศัตรูครับท่าสังหารศัตรูยังไงครับนี่ครับ งับขึ้นมาแบบนี้ครับ โอ้โหแล้วกลืนเข้าไปนิ่มๆเลยนะฮะต่อไปเป็นท่าคำรามครับพ่อบอกว่าเป็นท่าคำรามครับยังไงครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหท่าคำรามแกนะฮะโอ้โหมียกแข้งยกขาแบบนี้เลยนะฮะดูลักษณะน่าเกรงขามจริงๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Behemoth นี่นะครับอ่ะต่อไปนะครับมาดูท่าเคลื่อนไหวแบบเดินกันบ้างครับแบบเดิน นี่ครับเดินหรือวิ่งนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเดินก็ช้าหน่อยนะฮะถ้าวิ่งก็แบบนี้เลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับจะเป็นท่าที่เวลาเราเสกมันขึ้นมานะครับเป็นยังไงครับไปดูกัน นี่ครับโอ้โห โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินแบบนี้นะครับแล้วก็งามนะฮะคำรามขึ้นมาหนึ่งทีนะครับนี่ฮะต่อไปเป็นท่ากระทืบครับท่ากระทืบ ปังนี่ครับโอ้โหยกช้าๆแบบนี้นะครับใครหลบไม่ทันนะครับก็จมไปกับพื้นดินอย่างแน่นอนเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นท่าโผล่ขึ้นมาบนพื้นดินนะครับ ปังนี่ครับโอ้โหดูกันอีกทีครับนี่ครับกระโดดขึ้นมาแบบนี้นะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าลงไปใต้ดินครับท่าลงไปใต้ดินนะฮะ นี่ครับหายไปแล้วครับ Behemoth หายไปแล้วนะฮะนี่ครับมุดลงดินไปแบบนี้นะครับโอ้โหอย่างที่บอกนะครับว่าความสามารถของมันนะครับในการเจาะทะลวงพื้นโลกได้นะครับเอาละครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับท่าการเคลื่อนไหวต่างๆของเจ้า Behemoth นะฮะโอ้โหนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูค่าสถานะของมันกันต่อเลยดีกว่านะครับ เอานะครับสำหรับเจ้าตัวละคร Behemoth นี่นะครับโอ้โหนะฮะไหนขอดูเลือดนะครับโอ้โห นู่นครับโอ้หลอดเขียวๆด้านบนนะครับเลขอะไรครับนั่นโอ้โหศูนย์กี่ตัวครับน้องๆช่วยนับหน่อยครับโอ้โหนี่นะฮะไปไหนแล้วครับโอ้นี่ครับ Behemoth นะครับมีเลือดอยู่ที่1 ล้านเลยนะครับโอ้โห นี่มันเยอะกว่าพวก day 17 day 18แบบโอ้โหหลายเท่ามากเลยนะครับโอ้เลือด1 ล้านเลยทีเดียวนะครับโอ้แข็งแกร่งที่สุดในเทเวอร์แน่นอนเลยครับตอนนี้นะฮะนะครับนอกจากนั้นนะครับเขายังบอกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เลือดมันลดลงมาเหลือแค่ 750,000เนี่ยนะครับมันสามารถนะครับกระทืบไปที่พื้นนะครับเพื่อที่จะปล่อยคลื่นพลังงานออกมานะครับลักษณะคล้ายๆกับคลื่นของเจ้าสกายเทนเทเคิลนะครับซึ่งเขาบอกว่าคลื่นนี้เนี่ยนะครับสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับหรือว่าเป็นสิ่งของต่างๆนะครับโอ้โหเจ้า Behemoth นี่โหดจริงๆเลยนะครับเนี่ย เอานะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่สบอยนะครับจะลองทำการเสกเหล่ายักษ์นะครับมาลองสู้กับ Behemoth ดูนะครับโอ้ว่าจะเป็นยังไงนะครับจะสู้ได้หรือเปล่านะครับเริ่มจากที่ตัวอะไรก่อนดีครับ เว็บคราเคนแล้วกันนะครับอ่ะไปไหนแล้วครับนี่เว็บคราเคนนะครับมาแล้วนะฮะเว็บคราเคนนะครับเจอกับ Behemoth นะครับโอ้โหนี่ยักษ์นะครับเว็บคราเคนนี่ก็เป็นยักษ์นะครับแต่ว่าพอเทียบไซส์กับ Behemoth ครับน้องๆครับดูครับโอ้โหได้ตัวใหญ่กว่าฝ่าเท้าของ Behemoth นิดเดียวเองนะครับอ้าวนะครับอย่ารอช้านะครับสู้กันเลย เอาครับโอ้บอกไม่ทันครับนี่ครับ Behemoth นะครับยังไงครับเมื่อกี้มีกระโดดเอ้า เฮ้ย โอ้โหนี่ยังไม่ทันได้พากเลยนะครับ Behemoth นะครับจัดการเว็บคาเคนไปภายในเวลาไม่ถึง5วินาทีเลยครับ โอ้โหโหดร้ายมากเลยนะครับ Behemoth นี่นะฮะอ้าวต่อไปนะครับเว็บคาเคนเอาไม่อยู่นะครับลองส่ง Remain Indoors มาหน่อยครับไปครับ Remain Indoors ครับเห็นหรือยังครับเห็นกันหรือยังครับเห็นไหมฮะอ้าวขยับไปให้ใกล้ๆหน่อยครับโอ้โหตัวก็ใหญ่ซะเหลือเกินนะครับอ้าวมาแล้วครับ Behemoth เดินมาครับกระโดดลงไปในพื้นแล้วใครครับโอ้ Remain Indoors ปล่อยลำแสงมาเหมือนกันครับโอ้โหแอนิเมชันโอ้ตัวใหญ่มากครับดูแทบไม่ออกเลยนะครับโอ้แล้วแกก็มุดไปมุดมาครับและเรียบร้อยครับ Remain Indoors ครับโอ้โห เจอเจ้า Behemoth นี่นะครับ นี่ฮะเลือดเพิ่งจะลดไปนิดเดียวนะครับสู้ไป2ไฟแล้วนะครับสำหรับเจ้า Behemoth นะครับอ่ะต่อไปนะครับอย่ารอช้าครับโหดๆอย่างนี้แหละครับต้องเจอกับทางด้าน bird watcher ครับ bird watcher ไปครับ bird watcher ครับโอ้โหนี่ครับ Behemoth แกก็ชอบมุดดินซะเหลือเกินนะครับแล้ว bird watcher โอ้โดนยังไงครับ ตวัดหางนะครับ Behemoth ตวัดหางนะฮะ bird watcher นี่กลายเป็นนี่เลยนะฮะปุยนุ่นไปเลยทีเดียวนะครับหายไปเลยทีเดียวนะครับโอ้โห นี่ฮะ อ่ะต่อไปครับ day 18ออกลงบ้างครับ day 18ครับ ไปครับอยู่ไหนแล้วครับมองไม่เห็นแล้วครับนี่ครับมุดออกมาจากดินแล้วยังไงครับ day 18โอ้โห day 18ที่ว่าใหญ่ๆนะครับเจอ Behemoth เข้าไปนะครับโอ้โห กินไปแล้วฮะโอ้โหมันโหดมากเลยครับเจ้า Behemoth เนี่ยนะฮะต่อไปครับต้องส่งรุ่นใหญ่ที่สุดนะฮะที่เคยเป็นอันดับหนึ่งมาก่อนนะครับโอ้โหของอันดับมายาวนานนะครับเจ้าสกายเทนเคิลนะครับรอบนี้นะครับจะสามารถครองแชมป์ได้อยู่หรือเปล่านะครับไปแล้วครับ เอาแล้วครับโอ้ลำแสงมาแล้วครับโอ้โหแสบตามากเลยครับ Behemoth ยังคงไม่เห็นนะครับมองไปทางภูเขานะครับอยากจะกินภูเขาหรือเปล่านะฮะ และตอนนี้นะครับสกายเทนเทเคิลนะครับดูเหมือนจะแหยงแยงครับเอ้าเจอกันแล้วครับเจอกันแล้วหรือเปล่า Behemoth ย่องเข้าไปแบบช้าๆครับ ช้าๆนะครับสกายเทนเทเคิลเหมือนไม่กล้าเข้านะครับ เอาครับขยับให้เขาไปเจอกันแล้วครับเจอกันแล้วนะครับ Behemoth มุดดินเช่นเคยครับและงับครับแล้วสกายเทนเทเคิลเหมือนจะไปครับเหมือนจะไปแล้วลำแสงทำอะไรได้ไหม ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอ้หรือว่าไม่โดนนะครับ สงสัยจะไม่โดนเจ้า Behemoth นะฮะ โอ้โหซะเหลือเกินนะครับเจ้า Behemoth เนี่ยนะครับ อ่ะนะครับสายพันธุ์แบบกิ้งก่าใช่ไหมฮะลองเอากิ้งก่าที่เคยเป็นตำนานมาสู้กันก่อนนะครับอย่างเจ้าซิลล่าก็ซิลล่าเวอร์ชั่นกัมมันตรังสีนะครับไปครับ ไปแล้วครับก็ซิลล่าพ่นไฟไปเอาแล้ว Behemoth ดิ้นครับ Behemoth ดิ้นครับยังไงครับไม่หันมานะครับโอ้โหก็ซิลล่าได้กลายเป็น ลูกกิ้งก่าไปเลยนะครับนี่ขนาดเจอ behemoth ตัวที่แบบว่าไซส์ยังไม่โตเต็มวัยนะครับอ่ะแล้ว behemoth กระทืบครับกระทืบอยู่อย่างนี้ครับ ยังไงครับโตตอนนี้ behemoth เลือดก็ลดเยอะนะครับเจอก็อดซิลล่าเวอร์ชันนิวเคลียร์เข้าไปนะฮะ และ behemoth นะครับพยายามตบครับพยายามตบครับมีงัดขึ้นมาจากอ้าวแล้วหายครับก็อดซิลล่าหายครับ โอ้นะฮะอ้าวแล้วเลือดต่ำกว่าอ้าว ไปไหนครับ เฮ้ย มุดดินไปแล้วเปล่าโอ้โห นี่ครับแกมุดดินได้นะฮะ โอ้ยอะไรครับเนี่ยแล้วจะลงไปไหนครับ behemoth ครับขึ้นมาก่อน นี่นะครับเลือดต่ำกว่า 750,000 ไปแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ได้ใช้ท่า กระแทกพื้นแบบลำแสงหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้า behemoth นะครับ ที่สบอยไม่เห็นนะฮะแต่ก็อดซิลล่าหายไปอย่างรวดเร็วนะครับ เอาละครับโอ้โหก็เรียกได้ว่านะครับในบรรดายักษ์ของเทรเวอร์นะครับไม่มีตัวไหนสู้ behemoth ได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับโอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับอ้าวมานี่เลยครับรวมบรรดายักษ์ของเทรเวอร์ต่างๆนะครับ day 18 bird watcher นะครับ day 17 เว็บคาเคนนะฮะ Remain Indoors แล้วก็สกายเทนเทอร์เคิลนะครับโอ้เดี๋ยวให้บรรดายักษ์เหล่านี้ครับลุม behemoth ดูนะครับเดี๋ยวต้องมาตามดูกันนะครับว่า behemoth จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูพร้อมกันเลยไปครับโอ้และ behemoth มุดดินไปแล้วครับมุดดินแล้วกระโดดขึ้นมาครับใครโดนไปก่อนครับหนอนสะพานของ day 17โดนไปก่อนแล้วเว็บคาเคนหายครับและโอ้ยหายครับโอ้จะกระโดดดำดินครับดำดินแล้วโผล่ขึ้นมาครับเหลือแค่ day 18ความหวังสุดท้ายแล้วก็ไม่เหลือนะครับ โอ้เรียกได้ว่านะครับมีทั้งความใหญ่และความเร็วเลยนะครับสำหรับเจ้า behemoth นี่นะครับไม่ธรรมดาจริงนะครับสำหรับเจ้ายักษ์ตัวนี้นะครับ เอาละครับ behemoth นะครับโหดมากนะครับในบรรดาตระกูลเทเวอร์นะครับก็คงจะไม่มีใครสู้ได้แล้วนะครับโอ้ขนาดลุมยังสู้ไม่ได้เลยนะครับรอบนี้นะครับท่านเทพอาเรสนะครับก็เลยอาสานะครับขอมาลองปราบเจ้า behemoth ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า behemoth นะครับจะสามารถต้านทานท่านเทพอาเรสไหวหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปครับเทพเดินไปแล้วครับ behemoth ยังคงดำดินเข้าดำดินออกอยู่นะครับและเทพนะครับตอนนี้ท่านเทพเอาย่อแล้วครับเทพย่อแล้วยกขาแล้วยังไงครับเอ้าไม่โดนครับโอ้ท่านเทพครับกระทืบไปโดนอะไรครับ โอ้แต่ behemoth หายไปเยอะครับหายไปเยอะมากนะครับและเทพยกขารอบที่2ครับเรียบร้อยครับ โอ้โห นะฮะ ก็เรียกว่านะครับท่านเทพนะครับโอ้คราวนี้เราเลยได้รู้เลยครับว่าท่านเทพนะครับกระทืบเท้าทีหนึ่งนะครับน่าจะมี damage ประมาณ 800,000 ได้เลยนะฮะ
เออทำไมเป็นโหดขนาดนี้เนี่ย
อ้าวเฮ้ยเสียงใครครับเสียงคุณนะครับใครมาครับเอ้าโอ้ยเฮ้ยโอ้ยยังไงครับโอ้ยพี่คอสตูมแมนไปทำอะไรมาครับเนี่ยโอ้ตัวใหญ่เท่า behemoth เลยครับ <laughs> พี่คอสตูมแมนครับยังไงครับนี่ร่างอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยคิดว่าตัวใหญ่แล้วเก๋านะเหรอเดี๋ยวเจอคอสตูมแมน 1000% ตบกิ้ง
อ้ โอ้โหมาแล้วครับพี่คอสตูมแมนโอ้โหพี่คอสตูมแมนรอบนี้นะครับแกบอกว่าเป็นคอสตูมแมน 1000% นะครับโอ้โหนะครับด้วยความหมั่นไส้ Behemoth นะครับเอานะครับเดี๋ยวดูนะครับพี่คอสตูมแมน 1000% จะสามารถจัดการ Behemoth ได้หรือเปล่านะครับไปดูกันเลยไปครับโอ้นี่ครับคอสตูมแมน 1000% ครับหาเจอไหมครับหาเจอไหมตบแล้วครับตบอะไรครับตบลมหรือเปล่าครับโอ้เจอ Behemoth สับขาหลอกนะครับดำดินไปดำดินมานะครับนี่ครับพี่คอสตูมแมนก็พยายามตบนะครับโอ้นี่ฮะไม่ลดละความพยายามของแกนะครับและตอนนี้นะครับ Behemoth ยังไงครับยังหลอกล่อพี่คอสตูมแมนอยู่นะครับด้วยการอ้าว <laughs> โอ้ยนี่ครับโผล่มาจากดินนะครับงับหายไปเลยนะครับโอ้ 1000% นะครับกลายเป็นเหลือแค่ 0% ไปเลยทีเดียวนะครับพี่คอสตูมแมนเรานะฮะ เอาครับน้องๆครับแหมนะฮะก็เรียกได้ว่านะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับเจ้าตัวละครยักษ์ใหญ่ของ Trevor Henderson ตัวล่าสุดนะครับก็คือเจ้า Behemoth นี่เองนะครับโอ้ก็เรียกได้ว่านะครับเข้ามาเป็นที่หนึ่งของ Trevor Henderson อย่างแท้จริงนะครับโอ้โหแข็งแกร่งซะเหลือเกินนะฮะเจ้า Behemoth เนี่ยนะครับแม่และสำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆครับถ้าเกิดว่าชอบนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่สมบอยด้วยนะครับและสำหรับตอนนี้นะครับช่องพี่สมบอยนะครับก็มีผู้ติดตามนะครับเกิน 100,000 คนแล้วนะครับโอ้นะฮะและอย่างที่พี่สมบอยได้เคยบอกไปนะครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดครบแสนแล้วนะครับจะมาทำคลิป Q&A ให้น้องๆนะครับได้รับชมกันนะครับก็เป็นว่านะครับตอนนี้นะครับพี่สมบอยนะครับกำลังทำการรวบรวมคำถามต่างๆที่น้องๆถามเข้ามากันนะครับโอ้โหนะเรียกได้ว่านะครับถามกันเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ยังไงนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิป Q&A จากช่องพี่สมบอยกันได้เลยนะครับเอาละครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่ติดตามช่องสมบอยนะครับอย่าลืมกดติดตามที่ด้านบนนี้ได้เลยและสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพี่สมบอยนะครับต้องขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมตามดูคลิปต่อไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ